อย่างนี้ต้องเรียกร้องอย่างนี้เราคือเราจ่ายตังค์ไปแล้ว
ไม่แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยงงว่าแบบ
มา
เอออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วแบบมันก็บอกว่าเออแบบมันก็ราคาแบบไม่ได้แพงมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ถึงร้อยแต่มันก็เป็นของที่เราสั่งไปใช่ไหมแล้วผมก็บอกว่า
กระท่อมน่าจะอยู่ขวาล่างนะเออ เอา
ผมก็ว่าเออแบบ เออยังไงก็แบบพรุ่งนี้แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยจนแบบผ่านไปก็ไม่เห็นมีใครโทรมาแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
เอา เราวิ่ งกันแทนที่จะปั่นไฟตรงเรือ ที่จริงมันต้องมาให้เราเว้ยมันต้องรับผิดชอบเว้ย
จนพวก ใช่คือคุณจะทำงานหรืออะไรยังไงก็ตามคุณนัดเราไว้ว่าบ่ายอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแสดงสปิริตความรับผิดชอบไม่ใช่คุณจะมาอ้างว่าเออที่ร้านยุ่งยุ่งแล้วไงมันใช่แบบ คุณรักผมเหรอมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยอะไรเงี้ยถ้าแบบถ้าพูดตรงๆใช่ไหมล่ะเออแต่ว่าเราก็แบบเอออารมณ์อร่วยคิดว่าแบบเอออาจจะแบบ เออเขายุ่งจริงถึงยุ่งจริงก็ไม่ใช่
ลินนะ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 อยู่กลาง map ลินอยู่กลาง map เขามาเช็คเครื่องนี่กับพี่
เคสมันเป็นอะไรเนี่ยทำไมไม่ปั่นน่ะ
ใช่ไหม มีรู้นะ
เขามาเช็คเรือเล็กเขา
แล้วผมก็เลยโทรกลับไปถามว่าเออแบบอะไรยังไงมันก็เลยบอกว่าอ๋อที่ร้านยุ่งเดี๋ยวคนชื่อนี้ชื่อนี้ออกไปข้างนอกผมเขาว่าอ้าวแล้วเขาแบบรับปากผมว่าเออจะเอาของมาส่งเนี้ยคือยังไงอะไรเงี้ย
พี่เล่นอยู่ขวาล่างพี่เล่นอยู่ขวาล่าง
โอเค
เขาก็เลยบอกว่าเออแบบร้านจะปิดแล้วอะไรเงี้ยเอาร้านปิดแล้วไงอ่ะคุณก็ต้อง
ทิ้งนะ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 
ไม่รู้หรอกมันเป็นปัญหาของคุณคุณก็ต้องรับผิดชอบอ่ะ
เออ
พี่หลุดเหรอ
ปันอยู่เออหลุด
โอเค
หารูนนะหารูนนะ
อ๋อ ตอนแรกเหมือนมาแต่ว่าไม่
เฮ้ยเสียงแบบเหมือนรูนแถวนี้เลย
ไป
มีรูนนะลินนะ โอ้ไม่เจอรูนเลยว่ะหารูนว่ะทุกคนอยู่กับเพื่อนนะ
รุ่นอยู่ใต้บันไดปะ
พี่ใช่ใช่อยู่อุ้ยนั่นไง
ใต้สะพานนะปะ
ไม่ตอนนี้ถอนโทเทมขาวหนึ่งอันยังไม่ได้แตกเครื่องเลยหารูนอย่างเดียวเลย
อันนึงเป็นสองแล้ว
อันนี้ฮิวให้ไวกว่า
ก็เลยคิดว่าเออแบบเราแบบ complain ไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบถ้า complain ไปก็แบบแอบสงสารคนนั้นไง
เพื่อนเล่นอยู่ล่างนะเพื่อนเล่นอยู่ซ้ายล่างนะอยู่ตรงแพนะ
อยู่แถวนี้แหละ
ล้มแล้วแถวนั้นแหละ
โอเคเสร็จแล้วใช่
สวย
แต่หนูไปดูในเรือไม่รู้มี ปกติโทเทมไฟ
พี่เจอแล้วพี่เจอรูนละพี่เจอแฮกรูนละพี่เจอแฮกรูนละ
โอเคหนูกำลัง
แฮกรูนอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงซ้ายล่างอ่ะ ขอบ map ซ้ายล่างขอบ map ถ้าเขามาเช็ครูนไงบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน
ไปเลย เขาอื่นเขาไปหรือเปล่า
ย้าย
หนูดึงเพื่อนหนูดึงเพื่อน
เขามาหาพี่เขามาหาพี่เขามาหาพี่
นี่เออหนูอยู่โอ๊ยไม่ได้โอเคไป
โอ้แม่งไม่หลงเลยกูคิดเยอะไปเอง
โอ้ย
โอ้โห กูละเชื่อแม่งเลย ย้ายรุนนะ กิฟเจอเด้อ เฮ้ยเพื่อนถอนฮุกว่ะ บล็อกทีนึงหลุดนะเนี่ยโอ้ไม่ทันละไม่ต้องบอลละ คนปั่นไฟระวังด้วยเด้อ คิดไม่แหละ เขามีย้ายรูนนะ มา เจอเพื่อนมาเจอเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อน
ไปช่วยยังอ่ะ
มาดิมาดิมาดิเจอเพื่อน
เขา
ฝั่ง
เพื่อนเล่นอยู่นะเพื่อนเล่นอยู่นะ ไม่มีตะเกียงมีเปิดตะเกียงแล้วหนึ่ง
ไปซ้ำเครื่องเนี่ยมันจะเสร็จแล้วอ่ะ
เออวะ
เครื่องไหนพี่
ไม่เดี๋ยวพี่ช่วยกันเองเดี๋ยวพี่ช่วยกันเอง
ไม่เครื่องบ้านเล็กอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเองกิฟหารุ่นหน่อย
ซ้าย ขาว
โทเทมสองอันแล้วอ่ะขาวอันหนึ่งไฟอันหนึ่ง
เขาแกะอันหนึงเป็นอันที่สามละ
เหลืออีกสองอัน นิว
ซ้ายหนูยังไม่ได้แกะนะมันเป็นขาวหนูเลยยังไม่ได้แกะ
เหรอ
สวัสดีครับลุงทักษิณ
ตีเต็มยัง
ออไปกินข้าวอะดิแต่เข้าได้นะหรือไม่เข้าข้างบนน่ะข้างบนว่างนี่
เต็มแล้วมั้ง
ไกด์อ่ะ
เต็มแล้ว
ไกด์ เต็มแล้วเหรอ ใครเข้าเล่น
เอ้ย แต่คนที่ปิดไมค์มาเมื่อกี้นี่เอง
อ๋อเพิ่มไงอ๋อมาก็ได้มาเล่นด้วยกันมา เล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
บ้านเล็กเล่นได้นะเขายกไม้ละเขายกไม้ละ
โอเคเลย พี่ช่วยเพื่อนได้นะเราต้องหารูนหน่อยไม่งั้นเกมยากแน่
หนูวิ่งหาอยู่ไม่เจอ อุ้ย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 กดผิดกดผิด
ย้ายรูนละหนึ่ง ตะเกียงสอง เสียงแหบแน่นอนกูว่า
จะใส่
กลับมา เอ้ยยังก่อนแม่บอกให้พักผ่อน
อุ้ยเพื่อนเฟสสองแล้วเหรอ
ได้แหละ อยู่กับชายเดียน
เซ็ง เซเว่นก็ปิดอะไรก็ปิด
ใช่ มีเลยอ่ะ
อยู่กับชายเดียนอยู่กับชายเดียน
ถ้ามันเอา
อยู่กับชายเดียนอยู่กับชายเดียนอยู่กับชายเดียน
ถ้าเรากัดปากมาเงี้ยมันได้ยินเสียง
เฟดอยู่เฟดตามชายเดียนสวย
เอ
ทิ้ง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 
เขา
ปั่นอยู่ขวาบนปั่นอยู่ขวาบนปั่นอยู่ขวาบน ไปปั่นอยู่บ้านใหญ่ โอเคโอเคมา
เขาไล่อยู่ตรงนั้นเขาไล่กันอยู่
กิฟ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 อยู่ข้างหลังกิฟระวังนะ กิฟไป save เพื่อนได้ปะ เบต้าเขาปั่นอยู่ขวาบนเลยเล็กขึ้นมา
save เพื่อนแล้ว
โอเคก็ได้ save เพื่อนก็ save เลย สวย
จ้ะ
ให้กิฟ save ต่อเลยให้กิฟ save ต่อเลยเดี๋ยวอยู่ขวาบนมาหลังเรือได้มาหลังเรือได้มาฮิวกันได้
เออมันไล่เขาแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
โอ
ให้กิฟฮิวให้เพื่อนได้ไหมเพื่อนไม่มีฮิวเอง
เคฮิวฮิวฮิว
โอเคโอเค
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เครื่องพี่อยากจะเสร็จละกิฟหาเครื่องใหม่เลย
เอ้ย โอ้ยพระเจ้าหัวเขาว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฟสแรกเธอ
เนี่ยเดี๋ยวหนูปั่นเครื่องที่อยู่กับเพื่อนนี่แหละตรงข้าง
โอเคโอเคปั่นเลยลูก เฮ้ยเหี้ยเครื่องแตกไอ้สัตว์เอ้ยไม่เสร็จแล้วกูว่า
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
แตกนั่นแหละเพื่อนไปช่วยนะพี่ปีเตอร์
โอเค
โอ้ยเครื่องไม่เสร็จเครื่องไม่เสร็จกิฟ
กิ๊บเปิดเครื่องใหม่อยู่อ่ะ
กระทืบเครื่อง เอาเครื่องนั้นเสร็จก่อน เปลี่ยนไรพี่ อยู่บ้านใหญ่
ปั่นสามปั่นสามปั่นสาม
อยู่เรือใหญ่ เอออยู่เรือใหญ่อยู่เรือใหญ่อยู่เรือใหญ่เล่นได้อยู่
ตอนนี้ปั่นสามครับปั่นสาม
เล่นอยู่ เล่นอยู่เรือใหญ่เล่นอยู่เรือใหญ่
10 80
ติดเลยติดเลย
90เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคผมลงล่างผมลงล่างผมลงแพ กิ
เดี๋ยว
ฟพาไปเครื่องก็ได้กิฟพาไปเครื่องก็ได้
ฮะ เครื่องไหนนะเครื่องที่พี่ปั่นใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
เขาไปเครื่องเสร็จเขาไปเครื่องเสร็จ
ได้ได้ได้
ไม่เขาอยู่เรือเล็กเขาอยู่เรือเล็ก
โอเค
ที่ใหม่เขาจะโซนเครื่องเราแล้ววะ ไอ้เหี้ยมันมี
โอ้ย
ว่าทำไมมันไม่ได้
มันไล่เครื่องนะตอนเนี้ย
กิ๊บเครื่องนั้นเสร็จยังอ่ะ
กิฟปั่นเครื่องเรือเล็กหน่อยกิฟปั่นเครื่องเรือเล็กหน่อย
ปะเขาปั่นเรือเล็กอยู่ปั่นเรือเล็กปั่นเรือเล็ก
เออปั่นเรือเล็กเขาปั่นเรือใหญ่ เขาโซนเครื่องนะเครื่องติดกันนะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนได้อะไรอ่ะ ตอนนี้ได้50
เรือเล็ก
เปอร์ครับ
เครื่องนี้ได้50 เปอร์กันเรือใหญ่
อ่า โทเทมแกะหมดหรือยังครับ
เหมือนมาหาพี่ว่ะ
เหมือนเพื่อนได้กุญแจเลยอ่ะหรือเปล่าเดี๋ยวแอบไปดูดิ
ผมเล่นอยู่ผมเล่นอยู่ใครก็ได้ฉีกช่วยกิฟหน่อย
เพื่อนไปช่วยละเพื่อนไปช่วยละเพื่อนไปช่วยละ เอาเสร็จเลยไหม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 
เอาเซตดิเอาเซตดิเอาเซตดิ มันไล่ผมมันไล่ผมยาว
เปิดประตูบ้านเล็กนะเอ้ยประตูกระท่อมเล็กอ่ะ เรียกถูกไหมไม่รู้
โอเคขวาล่างขวาล่าง
เพื่อนที่อยู่
มันอยู่กับพี่อยู่มันอยู่กับพี่อยู่
อีกฝั่งหนึ่งลืมสังเกตอะไรประตูไหน
เขาไปประตูเขาไปประตูเขาไปประตูขวาล่าง กิฟอยู่ไหน
อยู่กับเพื่อนที่กำลังไป ตอนเรียกตอนนี้อยู่บน กำลังไปซ้ายล่าง
ซ้ายล่างตรงแพเหรอ
อ่า
ใช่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 
พี่อยู่ตรงแพอ่ะฮิวหน่อย โอเคโอเคพี่เจอเพื่อน
ได้ได้
พี่อยู่กับเพื่อนละ
อยู่ตรงไหน
อ้าวเหี้ย ไม่เจอ ช่วยด้วย
พ่ออยู่ล่างแพ
ช่วยดูด้วย
พี่เปิดประตู
ดึงไหม
หลังรถใหญ่นะพี่เปิดประตูซ้ายบนนะ ซ้ายบนหลังเรือใหญ่นะ ออกแนวกลางๆนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ประตูล่างเปิดได้ไหมอ่ะ
ใครอยู่ที่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วค่ะไม่ไหวแล้วช่วยด้วย
ไม่ไหวเลย
โอ้ เอ้าประตูล่างอยู่ไหนอะ
มาเล่ามาเล่ามาเล่ามา
คุณชายเดียวช่วยหนูด้วย ช่วยดูด้วย
เอาจะวนกลับทำไมอ่ะโอ้โหน่าจะวิ่งต่อ เขาอยู่ประตูเขาอยู่ประตูเขาอยู่ประตูเขาอยู่สายบนเขาอยู่สายบนหลังประตูกิฟ
เฮ้อ ได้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 
มายัดเลยประตูเปิดแล้วมายัดเลยมายัดเลย มายัดช่วยกันเลย
ได้ได้ได้
อีกทีเดียวจะหลุดแล้ว
มาแขวนไหน
อีกบล็อกบล็อกปิ๊กครับ
เนี่ย วิ่งไม่ทันหนูวิ่งไม่ทันหนูวิ่งไม่ทัน
ไม่เพื่อนอยู่ดีอ๋อ
ดึงได้ดึงได้อยู่ใกล้
เปิดเลยเปิดเลย
อยู่กับพี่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  พี่ลองโดนดึงหลัง
อุ้ยโอ้โห ไม่ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
มันล็อกตะขอบอลโลบอลโลบอลนี่โอ้โห
อุ้ยมันจะดึงมันจะตีพี่เดี๋ยวลุกมันอะ วางเลย
ฉีกออกไปฉีกออกไปฉีกออกไป
ตาดึงหลังกลับมา พี่ยินเหรอ
งงอะดิงงอะดิ สวยกิฟเดี๋ยวพี่บังให้ กิฟมีแทงหลังใช่ไหมรอพี่ก่อน
ข้างหลังอยู่พี่
รอพี่ก่อน
มีหนูมี
รอพี่ก่อน รอนี่ไง
พี่อยู่ไหน พี่ไปเลย
พี่บังให้ทีนึงพี่บังให้ทีนึง โอ้ตายคานคานคาน พี่ล้มออกพี่ล้มออกคานมาเรื่อยคานมา เรื่อย
บ้านติดในพุ่มมองไม่เห็นข้างหลัง
เออขานมาเรื่อยขานมาเรื่อยกิฟแทงหลังแทงหลังแทงหลัง อย่าบอกนะว่าว่าวนี่ผิดหวังนะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
ถ้าหนูไม่ร้อนเคสออกก่อนหนูมีเควส
ออกแล้ว เพื่อนออกได้เพื่อนออกได้เพื่อนออกได้
ดีแล้ว
เอา
เควสมา เก้าเลย
สวยจ้ารอสี่จ้าแม่จ๋า
จะบ้าตายรายวัน
โอ้ย2 ขีด จะบ้าตายรายวัน ที่
โอ้โห โอ้โห ลอยนิดนึงก็เคสออกก่อนแล้วเสียเลย
อีเคสเสือกมาบังหลังใช่ไหม
พี่เกสแม่ง